saint seiya solder's soul。
สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงบอยซ่าแคสเกมวันนี้คุณก็อยู่กับ Saint Seiya Awakening ในโหมด Battle of Gold นะ หลังจากที่เราเคลียร์ สิบสอง Gold Saint มาแล้วนะครับ มันก็จะมีอีกโหมดหนึ่งให้เลือกเล่นก็คือโหมดลุยด่าน Battle of Gold นั่นเองนะครับ วันนี้ตัวแรกที่ผมขอเลือกเล่นเลยก็คือ หนึ่งในมารินเนอร์ที่ผมชื่นชอบมากที่สุดก็คือสกิลล่า อิโอ นั่นเอง
我が聖獣の餌食となれ。
นะครับ เราไปดูกันเลยว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นอย่างไรบ้างนะในโหมดนี้ก็คือจะเป็นการ random สุ่ม คู่ต่อสู้มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ผ่านไปเป็นชั้นๆไปนะครับ ซึ่ง คู่ต่อสู้ในแต่ละด่านเนี่ย มันก็จะมี skill พิเศษติดตัวมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะให้ความท้าทายที่มากกว่าเดิมหน่อย นะครับ อิ โอ ปะทะ
君もむっつのスキラの聖獣の餌食となるのだ。
ไลล่าโอฟี่ อืม
君の相手は僕がしよう。
ก่อนปะทะกันเขาก็จะขิงใส่กันก่อน
ファイト。
นี่แน่เนี่ยคือท่าของ อิ โอ
悪いが俺はことを聞くような風流な耳。悪いが俺はことを聞くような風流な耳は持ち合わせておらん。
อืม
ウィナー。敵に甘さを見せれば
อืม
即死につながるのだ。
การโจมตีของ
ポセイドン様、
อีโอ นี่ค่อนข้างรวดเร็วฮะ
見ていただけましたか。
อยู่ดีพุ่งชนเฉย อืม อ้าว เจอไลล่าอีกรอบ เพื่ออะไรเนี่ย
君もむ
君の相手は
ファイト。
อืม ดีวิลแฟลป
トリンガーフィーネ。
ヴァンパイアインヘル。
อุ๊ย โดน โดน อืม
ウィナー。敵に甘さを見せれば
มาสองรอบก็ตายสองรอบเลยจ้า
即死。ポセイドン様、見ていただけました。
ยังไง ยังไง อืม ถัดมา มารีน
君もむっつのスキラのせい。
マリーナの実力とやら。
ファイト。
อืม เปิดก่อนได้เปรียบ
なんてことない。
なんてことないわ。
ต่อคอมโบไม่ค่อยได้
やるじゃない。やるじゃない。
เพอร์เฟกโต อืม เรียบร้อย
甘さを見せれば即死につながるのだ。
เอาพวกบอลเซนมาสู้กับข้านี่แบบ
ポセイドン様、
ดูถูกกันนี่หว่า
見ていただけましたか。
อ่า นี่พอเราผ่าน วงแรกมาได้ สักสามคนแล้วมันก็จะขึ้นวงที่สอง เราเราเลือกได้ว่าจะเล่นวงแรกต่อไปให้ครบก็ได้นะครับ ก็คือเราจะเล่นวนให้ครบสิบอ่า รอบวงเลยก็ได้หรือจะเล่นแค่พอผ่านก็ได้
君もむっつのスキラの聖獣の餌食となるのだ。
อืม มีปะทะกับ
アスガルドは断じてポセイドンの配下ではない。ファイト。
อัศวินแอสการ์ดนะครับ ใครจะโดน ใครจะโดน อืม อื้อหือมันระเบิดอะไรตอนนี้ อื้อหือ อืม โดดมาโดน ทำไมตาย บิ๊กทอร์นาโด เรียบร้อย
敵に甘さを見せれば即死につながるのだ。ポセイドン様、見ていただけましたか。
ทุกครั้งจะมีคำพูดถึง ท่านโพไซดอนตลอด นี่ก็ต้องปะทะกับไอ้เสือขาว สู้กับน้องมาแล้วก็ต้องสู้กับพี่ต่อ มาเข้ามาเลย
君もむっつのスキラの聖獣。
ゴッドウォリアーを甘く見ないことだな。
อืม กอดวอริเออร์เก่งที่สุดเลย อย่าง กาดมาแต่บ้านเลยนะ อืม อืม กาดตั้งแต่มาจากบ้าน ท่าวิ่งท่านี้แบบ ใช้ในการ์ตูนแทบทุกเรื่อง เฮ้ย หลบหลบ อื้อหือโดนแล้วยัง ยังคอมโบได้ มา ไป ไป วิ อืม อะไรมันระเบิดอะไรสองรอบ
潔くあの世へ行け。
อืมวิ่งมาโดน วิ่งมาโดนบิ๊กทอร์นาโด
ウィナー。敵に甘さを見せれば即死につながるのだ。実にいい戦いだった。
ได้แค่เอง อันนี้เราสามารถที่จะใส่พวกความสามารถเสริมต่างๆได้นะครับ เนี่ยมันก็จะเข้ามาในโหมดเนี่ยเราก็ลองใส่ดูว่า แต่ละอันเนี่ยมันจะมีความสามารถเสริมยังไงบ้างนะครับ รู้สึกตอนนี้ตัวหนึ่งจะใส่ได้แค่สองอันโอเค นี่เราก็ไปสู้ต่อ Start Battle เอ่อ ไอหมอนี่ชื่ออะไรวะ
君もむっつのスキラの聖獣の
มีเมย์
私には君の心が手に取るようにわかる。
เออ สับสนแล้ว
ファイト。
เหมือนไลล่า อืม เหมือนไลล่า แต่ว่าเป็นพวกไอ้ God Warrior มาเลยน้อง อุ๊ย ไป ไปท้ามันทำไม อืม อืม ไป ไป อุ๊ย อืม โอ้โห อืม โมโห
ウィナー。敵に甘さを見せれば即死につながるのだ。ポセイドン様、見ていただ。
อ่ะ ตอนเนี้ยนะครับ มันจะให้เลือกได้ว่าเราจะ เราจะขั้นไปสู่ขั้นต่อไปหรือว่าจะอยู่ในในวงนี้ต่อนะครับ ถ้าอยู่ในวงนี้ต่อก็เลือกอันนี้นะครับ แต่ถ้าจะก้าวไปขั้นต่อไปเลยก็เลือกอันนี้นะครับ แอบทีนี้เราจะเข้ามาในตำแหน่งของที่มีหีบสมบัติที่มีหีบสมบัติก็คือจะมีไอเทมสำหรับเสริมพลังให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ศัตรูเราโหใส่ ใส่ไอเทมมาเพียบเลยดูมา โอเค แล้วก็ไปบวกกับมันเลย อือหือเดสมาร์ก ก็อต
君も
คอร์สเดสมาร์ก ถือว่าเป็นโกเซนที่ กิ๊กก๊อกที่สุดแล้ว ไป ไป รำคาญ รำคาญความแหกปากของพี่เนี่ย อืม โอ้โห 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 อืม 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 ไปไหน อืม ไม่
よくあの世へ行け。スキュアのコスモよ、最大限に高まれ。ビッグトルネード。
อืม ไป
お前の魂さえも引き裂いてやる。
ลุกมา ลุก ลุกมา ลุกมา ระเบิดได้สองรอบเหรอ
ウィナー
<laughs> แหม
に甘さを見せれば即死につながるのだ。
แม่ทำตื่นเต้นได้นิดหน่อย
ポセイドン様、見ていただけましたか。
อืม เรียบร้อยผ่านแล้วเราก็จะได้ หนึ่งพัน ซี พี อ่า นะครับ การเล่นนี่ก็จะเป็นการ เก็บ อ่า ค่าต่างๆด้วย แล้วเราก็จะได้ อ่า เขาเรียกว่า Mariner Slot Upgrade นะครับ ก็คือสามารถที่จะใส่ไอความสามารถได้เพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณนั้น นะครับ และนี่ก็คือโหมด Battle of Gold นะครับ ที่สามารถใช้กับตัวละครอื่นๆได้นะครับ อ่า พอเราได้รางวัลมาแล้วปุ๊บ เราก็
ゴッドクロスの力
สามารถเอามาเล่นต่อได้
見せてくれる。
โอเค วันนี้ขอเป็น ดราก้อนชิริวแบบเวอร์ชัน original แล้วกัน เราสามารถที่จะเลือก อ่า เขาเรียกอะไรไหม อ่า ถ้าไม่ตายได้นะครับ ใช้ อาร์ บี กับ แอล บี เลือกนะครับ ดราก้อนฟิส เอ็กซ์คาลิเบอร์ นี่ใช้ยากอยู่นะครับ แต่เอา
我がドラゴンの盾、破れるか。
อืม โอเค มาเจอ
セイントとしての務めを果たす。
ไซเลนโซเลน
さあ来い。
ผมชอบสุดแล้ว ดราก้อนคอร์สชุดเนี้ย อืม หมัดมังกร งา อุ้ย ไม่โดน อือหือ เพอร์เฟกโต
見たか、これがセイントの力だ。これぞ鍛錬の賜物。
อื้อหือ เจมินี่ อีวิลเจมินี่ เขาเรียกอะไรนะ ไอ เกาะ เกาะธรรมดา ร่างที่แบบพลังไม่ถึงครึ่ง <laughs> อืม หัวเราะหัว ต้องป้องกันนะ อื้อหือ จ้า ช้า ช้า อุ้ย นึกจะระเบิดก็ระเบิดเงี้ยนะ มันได้อะ อืม อืม นึกจะระเบิดก็ระเบิด
最高の強度を誇るドラゴンの盾には通用しない。これぞ鍛錬の賜物。
อืม ให้ได้ ให้ได้ เนจิ
ちょっと手荒このヒドラの牙は。
อื้อหือ มาเลย โอ้โห อืม อืม ไป กระเด็นไป ไป กระเด็นไป อื้อหือ โดน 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 หึ มา เอ็งไม่มา นั่นไง ท่าไม้ตายแบบ <laughs> ไม่ได้เรื่องได้ราว แบบ หืม เก๊กท่าจนแบบ มันหลบทันอะ
お前もここまで上がってこい。これぞ鍛錬の賜物。
เลือกมาทำไม Excalibur <laughs> อ่า ขึ้นไปชั้นถัดไป เจอแกไอ้ ไอ้เสือขาว เสือขาวแต่เป็นร่างเงา อื้อหือ อืม ไปไกลๆ ขอชาร์จพลังก่อน อื้อหือ ไป ไป อืม อืม เข้าข้างหลัง เข้าข้างหลัง อื้อ โหโดนเว้ย <laughs> ไม่น่าเชื่อ Excalibur แหกหน้าแหกกันไป อืม
その力でアスガルドの平和を守るのだな。これぞ鍛錬の賜物。
เป็นครั้งแรกที่ผมได้ใช้ท่าไม้ตาย Excalibur ออกมาได้นะครับ ก็เลยมีโบนัสออกมาให้ด้วยนะครับ อืม โอ้โห กริฟฟินมินนอต เรียกกริฟฟินหรือกริฟฟอน ช่างมันเถอะ อื้อหือ หลบ หลบ หลบทำไม อืม มีนอตนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีท่าพุ่งชนแบบ อี โอ เหมือนกัน อืม
その程度で竜の鱗は剥がせん。これぞ鍛錬の賜物。
โอชุน ก็อดคอร์สซะด้วย รับมือยากสุดๆ
アテナの血を受け
ชุนนี่เป็น อะไรที่รับมือยากที่สุดแล้ว เพราะว่าระยะโจมตีมันยาว อืม อืม
この身が滅びよう。僕は本当は誰一人傷つけたくはないんだ。
อย่าปล่อยให้นางแบบโจมตีได้ ไม่งั้นแหละ เหนื่อย
この最強の剣と盾の前に敵はない。これぞ鍛錬の賜物。
อืม ไป ไปปะทะโกเซนกัน ใครนอ อโฟดิเท ก็อดคอร์ส
このし
นี่ก็ท่าไม้ตายโหดอยู่
子供だ。
อืม หนานี้อะไรล่ะ อืม สังเกตไอ้ ไอ้พวกเนี้ยมันจะอึดที่สุดแหละ เนี่ยพลัง พลังไม่ลดเลย เจอไปสามสิบคอมโบ ลดหน่อยสิพ่อคุณเนอะ อืม ไป ไป ยิ้ว อืม อืม ลุ้นลุ้น
この最強の剣と盾の前に敵はない。これぞ鍛錬の賜物。
อ่าโอเคนะครับ และนี่ก็คือโหมด Battle of Gold ของ สกิลล่า อิโอ และ ดราก้อนชิริว นะ คราวหน้าจะเป็นตัวไหนก็มาดูกันเนาะนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะ มาเล่นเซิร์ฟเซิร์ฟให้ดูเฉยๆว่ามันมันจริงๆ โหมดนี้นะครับ ปลดล็อกนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆ บอลบอลบอลสล็อตนะ ก็สามารถที่จะ ใส่ ความสามารถเพิ่มได้ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ